กราบทักทายสบายดีบ่ว่า FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้อง ตอนนี้เฮามาอยู่ที่หมู่บ้านที่แปลกที่สุดพี่น้องเขาเจ้าจะตากลูกไม้เนาะ
ไก่โน่ไก่ลูก
ตากลูกไม้พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าตากในใดไปเบิ่งนำกันพี่น้องเมาสัญญาบ่เคยหูเคยเห็นเนาะไปเบิ่งนำกันเลย
เฮ็ดอีชานี่ฮะ
ตาอาบัง
ตะบัง
เอ้าคือเฮ็ดแน่นั่น อาบังเทื่อหน่อย
บังฮอ
อาบังอาฮ้อ
ตะ
ตะอาดอจ่าบ่
ตะเจ๊เลยใช้โมอยู่อ่ะประจังดาวเว้
โอ้มาเละเลยเจิงไก
และเบิ้ลปุลจิตงิน
ฮะ
ปุลจิตงิน
อะไรจาน ฮะ โลเท่าไร
โล70
โล70เขาเจ้าซื้อโล70เพื่อ อีเบิร์ดมื้อไหนพอแห้งนุ
พอห้างเอ้ยใช้โมปลากอ้
โอ
นางสิกอวัด
อันไหนก็ได้ ซื้ออีบ่บังปะโก
ตะเบิ้ลบนชาวีเด้อ
ตะเบิ่นซื้ออี
นี่
โอ้ เนื้อเจิงเวียด
เวียด
นี่พี่น้องเขาเจ้าเห็ดลูกใหม่ขายเนาะกิโลละ70พอได้ซื้อข้าวกินเขาเจ้าว่า เพื่อสิขึ้นภูขึ้นผากับพอแห้งไล่ภูเขาผมพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ลูกใหม่มันบ่หลายเขาเจ้าว่า ลูกใหม่บ่หลายเขาเจ้าจะตากนั่นนี่ ตากเอาอันเรือบ่จังจิ
เออนี่ช่องที่เจ๊
เรือจะบ่ไก
เยอะว่ะใช่ไหม
อายุอ่ะ นี่พี่น้อง เขาเจ้าจะตากเนาะตากให้มันแห้ง ให้มันแห้งแล้วสิขายให้เวียดพี่น้องกิโลละ70เนาะเพื่อได้ซื้อข้าวมากินพี่น้อง นี่ ลูกไม้เขาเจ้าจะตากไอ้นี่ทุบๆตากเนาะ ลูกไม้ช่างนี่จ้านลูกไม้พังบ่ ลูกไม้พงพี่น้อง ลูกไม้พงเขาเจ้าจะตากนั่นนี่ โตมันแห้งก็คืออยู่ขอกโม่พุ่นพี่น้องนี่โตมันแห้งเนาะ ให้เบิ่งโตมันแห้ง โอ้เขาเจ้าเห็ดพี่น้อง เพื่อสิได้อยู่ได้กินเนาะอยู่เขตชนบท โตมันแห้งแล้วพี่น้องนี่ถือว่าเริ่มสิขายได้ เริ่มสิขายได้นี่ลูกไม้พงพี่น้องเพื่อสิได้ซ้ำนี่ คือพี่น้องเห็นหั่นน่ะลูกไม้ปอกเนาะ ลูกไม้ปอกมันบ่ได้ง่ายพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ซ้ำนี่พอแห้ง เนาะจาน ลูกไม้ปอกบ่คือลูกไม้ บ่ปอกไป แถวนี้เขาเจ้าจะใส่น้ำอร่วยพี่น้องนี่มักน้ำเต้าที่เขาเจ้าเฮ็ดน้ำอร่วยเนาะ นี่บ่าวสัญญามาเห็นตัวจริงเลย มันจะเป็นก้อนแล้วเนาะมักน้ำเต้าที่ใช้น้ำได้พี่น้องนี่ คือเขาเจ้าใส่น้ำกินพี่น้อง ปลาคืออันหนึ่งถือว่าได้หลาย หน่วยพี่น้องเอ้ยผม เห็นลมปุ่มอยู่เนาะ มักน้ำเต้ามักอร่วยพี่น้องนี่ หมากนี่จะกินบ่แซ่บเนาะ เพราะว่ามันเป็นมาแต่เกิด เป็นมาแต่เกิดเขาเจ้าจะ มันแก่แล้วจะใส่หนาม เฮาสิสอบถามทางเอื้อยเพิ่นว่า หมากแก่แล้วเฮ็ดอีจังแหน่กินได้บ่หั้นนะ แต่ว่าน่าสงสารเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย นี่ ตากลูกไม้เพื่อสิแห้งเนาะ คนเฮาต้องสู้ชีวิตไปพ่อ ดำรงชีวิตไปวันๆเนาะ นี่ลูกไม้คือลูกไม้อันนี้แหละพี่น้องไม้พงเนาะเขาจะว่าไม้พง บ้องมันจะยาวบ้องมัน พวกพี่น้อง ศอกป้าย ไม้พงนี่อันนี้คือลังเฮือนเพิ่นพี่น้อง เฮือนเพิ่นเนาะ ไปหาจักมือจังใด หาจักมือจังใดสำนั้น
ไหน
เออ เจือเสตะไง
ไหนบ่อยบ้านไงใช้มือช่วยอ่ะ
บาระไง
อืม ไหนบ่อยรูปไหนไหนบ่อยไงไหน
อันนี้รูปเนย
อืม <laughs> ตรังซอยเลียว
เราว่าก่อนสิหาใดก็สองมือ สองมือจังหาใดลูกใหม่ซ้ำนี่อันนี้หันลูกใหม่เศร้านี่เธอว่าเฮาสิเอา
ถ่ายบึ้น <laughs> ก่อนไหม
อันนั้น
ชื่อตา
เงินให้เขาเจ้าซื้อเป็นนัวเนาะกับบ่าวบ้านนอกส่วนเผาปรูเนาะจานเนาะ
อืม
ให้เพิ่นซื้อขนม เอาซื้อขนมเด้อ
เออ
จังขนมเด้อ
ขอบใจอ่ะน้องเออ มือชุสะอาด
เฮาก็บ่ได้มีพี่น้องเนาะแต่ว่า
ยังเป็นว่าจ้า
คิดอีต้นเพิ่นลูก6คนพี่น้อง
เออลูกคน
ผู้ชายจะคน
ชายชอบ
เราแสนะ หืม
มือยังบาร์นะมือชายป้น
มันแซมป้นโอ้ เบิ้นนะเกยบ่ได้เข้าเจ้าว่าลูกเคยนี่เฮ้ย
ฮะ
ลูกเคยนี่เขาเจ้าเอิ้นนั่นได้แท้นี่
เตรียมบ่
ปเตรียมบาร์บกยักน้ำบาร์อาบาร์
โอ้เบิ้นประเตรียม
เบิดเตรียมนะบ่ได้ลูกเคยแล้ว
ได้ลูกเคยแล้วอันนี้ฮะ
จำบ่ได้
ห้ามก็ได้แต่ยอมเราไปบ้านเมื่อไหร่ปเตรียมเตือ
ใส่เป็นหู้พี่น้องต้องแงมาเป็นหู้เนาะนี่อันนี้มันเขาเจ้าจะบ่เอาเนาะ
ต้อง โชห้าง เรียกไปอ่ะ
ได้ทีมมันต้มยาก
แล้วยาวชกเนี่ยเบีย
นั่นซุก
เออละไอ้ชอบก็นักไอ้ก็ได้
นั่นซุกเขาเจ้าว่า เวียดเขาเจ้าจะมักกินลูกใหม่
ตานเราระยะบึ้นประแง่
เอออยู่กับบ้านนี่
เจ้าตะพุงแง่
แต่เอาให้มันแห้ง สู้ๆเด้อ
เออ
สู้ๆจังได๋ก็สู้ๆ
เดี๋ยว
นี่คือเฮือนเพิ่นพี่น้อง ลูก6คนได้ลูกเคยแล้วล่ะวะ
ใช้หมดนะ
แต่ลูกเคยกะ
แล้วกันยะมันต้อง
บ่ได้อยู่นำเนาะ ผัวเพิ่นหัน
เพิ่นเฮ็ด
ยังไปหาลูกใหม่พี่น้องหาลูกใหม่เพื่อสิมาตากเนาะ
ขายพี่น้องเพื่อเลี้ยงครอบครัวลูกหกคนเนาะ
ป้านี่แหละพี่น้อง
หน้าก่อนพี่น้องทั้งหมดแม่น
เขาเจ้าว่าเกาอดเกาเหยื่อนหากเสียดายดอกตอนค่ำนี่แหละ
ทั้งพ่อทั้งแม่แม่น8 คน
บ่าวสัญญาคันบ่ได้ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านแดนใกล้คือพี่น้องเอ้ย
กันพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ขายเพื่อเลี้ยงครอบครัว
คือเพิ่นเว้าเนาะคันบ่ไปหาเฮียนจริงบ่มีความรู้นี่แหละพี่น้อง
มาต้มแล้วปาดแห้ง ขายแห้งโล70,000
มาหา
เพื่อหาชีพเลี้ยงครอบครัว
เห็นแถวนี้โอ้ยน่าสงสารเลยพี่น้อง
เบิ้ลแหละบ่ขอเบิ้ลทั้งดงบ่ ตั้งตาเบิ้ลบ่
เฮือนซ่านเขาเจ้าเนาะ ในลูกเคย6คนเพิ่นบ่แม่นในลูก6คนลูกเคย2ถือว่ายังเป็นผู้สาว2ในลูกใหม่เขาเจ้าจะตาก ตากแห้ง แห้งกว่านี้เขาเจ้าจังเอ้าเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ลำบากเลย ลำบากเนาะ เธอว่า เขาเจ้าจักเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจักบ่เนาะ มีหน้าเฮ็ดอยู่บ่เบิ่งสิถามเขาเจ้าลองเบิ่ง ตาอันเถื่อเอาเกย
เฮ้ย
เอาเกย
ลูกเอา
เอาบอนต้มลูกไม้พี่น้อง บอนต้มลูกไม้เบิ่งดูแดดๆเขาเจ้ายังเฮ็ดอยู่ได้ สู้ชีวิตอีหลี เธอว่าเมียนี่เป็นคน ผัวเป็นคนปอกมาแต่พุ่นเนาะแล้วก็ จะพายมาพี่น้อง พายมาเนาะ พายมาหอนเพื่อนกับลูกกับเมียเมียเป็นคนต้มอยู่เพื่อนผัวยังห้าผาคำจังได้มา ชีวิตนี่เฮ็ดอยู่คู่มือแบบนี้ได้พี่น้อง เพราะว่าอาศัยเขากินเนาะ คือเรื่องอาชีพคันเขาเจ้าว่าคันเวียดบ่ซื้ออันนี้ก็คือบ่มีข้าวกิน น่าเห็นใจเพิ่นนี่เลยพี่น้อง เต็มมันนี่ บ่ใส่เต็มนี่เลยบ่นี่ฮะ
เอออัพใช่ไหม
ใส่เต็มนี่เลย
แต่ตำเลย
บ่ได้เฮ็ดอันนั้นบ่ บ่มีหน้าเฮ็ดบ่ มีบ่หน้าเบิ่นบ่เนี่ยเนี่ยตะ
อ่ะ ตะไปใช่
ตะแต่สไล เบิ่นไม่และดอย
เจ้าบ้านตัวฉันมาเติมชิดบ้าวเชื่อเนี่ยจ้าเอาทาง
อ๋อเบิ่นสิเป้า พี่น้องไห้หน้าก็บ่มีมีแต่ไห้เพิ่นว่าเนาะหน้าบ่มีมีแต่ไห้ เพิ่นว่าได้ปีละ10เป้า ได้มาบ่เฮิงก็หมดละ10เป้าเนาะ ได้มาบ่เฮิงก็หมดพี่น้อง10เป้า เพิ่นสู้ชีวิตอีหลีลอ บัดนี้บ่าวสัญญาก็สิได้เดินทางต่อพี่น้องเอ้ย สิได้เดินทางต่อไปเนาะ เพราะว่ามีสิ่งลึกลับยังลายขวางหนาอยู่พี่น้อง สิพาไปเบิ่งเห็นเอื้อยเพิ่นยังเป็นทางพี่น้องสิเอาขนมให้ลั่นหน่อยเนาะ สิไปใช้หน่อยฮะ เอานาง เอาแก้วให้แน่เอา
นี่ได้
โอ้น่าฮักเลยน่ารักไอ้เลยพี่น้องนี่เนาะโอ้ เอาไป โอ้ไปนำแม่พี่น้องยางไปตามทางเลยเนาะ เฮาได้เห็นเฮาก็จะให้ <laughs> เพิ่น ถือว่าคิดสงสารเห็นคนหน่อยซำนี้เนาะพี่น้อง
ซื้อขายแถว
ดอกไอ้สังเขาเจ้าเอิ้นอันนี้ต้นเพิงบ่ แม่นบ่ซื้อจังได๋ต้นเพิงบ่
เออ
ต้นเพิงโล 40ใกล้เติบบ่ไปเมืองเวียดนี่อ้าย
เดี๋ยวสิ ฮะ
ใกล้เติบบ่แต่นี่หาเมืองเวียด
ไปละเบาไกลบ่
ไปละเบ้าใกล้บ่
โอ้ไประบาดไว้แม่มึงนั่นนะ
อ่า
บ่ได้เสียเงินบ่ไปพุ่นในด่านบ่ได้เสียบ่
นานที่
เสียเนาะ
เสีย เพิ่นว่าไปละบ้าวนี่เสียเงิน คือว่าเฮาสิไปเมืองเวียดมาแต่ไสนี่ฮะ มาแต่ละบ้าวบ่
เพราะ ลงเมือง
เมือง
ลงเมืองสิไปเมือง
สิลงเมืองพุ่น
เลย
มาแต่บ้านได้ไอ
บ้านนี่แหละ
บ้านนี่โดย บัดนี้เฮาสิได้เดินทางต่อกับบ่าวบ้านนอกพี่น้อง ไปละบ้าวพุ่นแหละพังเบิ่งพี่น้องว่าสิฮอดละบ้าวหรือบ่ฮอดโทษพี่น้องว่าฮอดนี้ก็ถือว่า เขาให้เขาเจ้างามลีลอพี่น้องนี่ โอ้ สวยสดงดงามเลยพี่น้อง เขาเจ้ามาเสียหญ้า หาลูกไม้บ่ในหาเฮ็ดช่าง
ตรงไทยก็ป้อนนะ
โอ้
ตาปากให้บ้าเหรอขันยาวลุกลงลงแบบกลัวจ้าแก
เจือบังบ่เนย หรือเสียหญ้า
ตะบัดไหม
ตะบัด เสียหญ้า ป้าโทษพี่น้อง
บางตัวเจ้าบัดrồi
อันนั้นก็ ของเงียบ่ไก่กะ
ไทยหันนะแกงกีนายไทยกู
ตายกูเอาอย่างตัว
โอ้อันไหนได้อค่ะ อันไหนตะมิน
นายชายพี่นาย
โอ้ งามเลยพี่น้อง งามลีลอเบิ่งนี่ พังนั้นก็พังนี่มีแต่บอลงามๆเนาะ ว้าสุดยอดเลยพี่น้อง ให้เขาเจ้าบ่เคยหูเคยเห็น เพิ่นทางสำนี่ป้าโถจักสิว่าจักมือพี่น้อง
มาชายมากี่จะเข้า
ทางเขาเป็นลูกผู้ใดนี่
เท้าสามหยับ
เมื่อยบ่
จะนุ่ย
โอ้จ้าบ่แก้ว
จ้าคันเบา
โอ้เบิ้นฮ้อโปอิดดูเฮ้ย บี
กินบ่ กินขนมเนาะ
กินขนมบ่ บ่ได้ไล่ได้ผู้ละเซาะก่อนช่องก่อนในเรือมากินบ่
เบิ่งสิถามเพิ่นก่อนเด้อ้
โอ ถามดูจัน
ไผมีลูกสาวไผมีลูกสาวงามแล้วสิเอาให้หลายขนมน่ะมีบ่ไผมี
เบิ่งก่อนก็มาไม่อ้อจะอ้อนเฉย
ผู้ได้มีลูกสาวลาย
ไผมีลูกสาว
ก่อนก็มาเพื่อ
เก้า
นุ่งก็เก้า
ยังน้อยเนาะลูกสาวเนาะ
โอ้
<laughs> บ่หยอกเพิ่นเด้อนี่เด้อ
บ่หยอกอีแม่เพิ่นเนาะ
ถ้าผู้ใดได้ ถ้าผู้ใดมีลูกสาวงามเขาสิเอาขนมไปลายเนาะ <laughs> บ่หยอกเพิ่นจังซี่เนาะ
แม่น อย่าว่าคือทางนั้นว่าคนบาปเนาะจันเนาะ
แม่นแล้ว
เงาะมาปีเนาะ
บ่มีไผมีเนาะอยู่นี่เนาะบ่มีเนาะ
เดือนเนื้องา
บ่มีไผมี โอ้บ่มีไผ
บ่มีเนาะ
ก่อนเนี้ยให้ไปนะในมาเมืองน้อยๆ
มีพี่น้อง
โอ้มี
กี้
ยังน้อยหมดนี่
แต่ลูกสาวยังน้อยหมดเนาะ
ยังน้อยเนี้ย
คอยว่าสิมาเป็นลูกเคยอยู่พี่บ่ได้เอาแล้วสันเนาะ
<laughs>
เจ้าเอ้ยกันปูดอะตะเตรียมเนียเลย้
โอ นั่นเกยแพงบ่ขาดองทางนี้แพงบ่แม่
เนียตะเมือก
ขาดองแพงบ่
ให้ตะดังตะไว้ให้มาดังกายเมื่อตะตา
ให้ตารางต่อยมวย
อันรีดให้แต่งในเพียงบ่
อันป้าต้องรีแตงอ่ะ
ตั้งโอ้ย
มันเละเพียง สิล้าน
มาละเมื่อบืนเทลาน
ก่อนคือไอ้ชิปกับมากี้ให้เราในบนเจาะ
โอ้
10 ล้าน
ชิปล้าน
แท่นี้เขาเจ้าจะแต่งกัน10 ล้าน
ตามกี้กี้ละ เลือกนักเป็นบนนะ
ชนเผ่าช่างอันนี้ รีนเที่ยวรีนกระมุยบ่หรืออันชนเผ่าบรู
ลี ลีให้รีดรีดเกให้รีดแต่ง
อันนี้อันกระบนลีลุเจาะละเจ้
โอ้เขาให้งามพี่น้องเนาะ อันนี้เขาก็เว้ากับเพิ่นก็บ่เข้าใจกันปานใดเนาะคนละภาษาเนาะเนาะเอ้ยเนาะ คนละภาษาแต่มาเบิ่งเขาให้เขาเจ้านี่งามอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่ทางเฮาบ่มีไผเฮ็ดได้เนาะ บ่มีไผเฮ็ดได้ น้อยให้เพิ่นเนาะน้ำจิตน้ำใจเลือให้เด็กหน่อยเลือให้ลัดหน่อยก็ว่าแม่นพี่น้อง ผู้ใดได้ลูกสาวลูกสาวลายกว่าหมู่ไล่ได้
ละ
<laughs>
เราเอง
มันแซม ก่อนมันแซมเนาะเบิ่นซื่อ
rồi nó mà mà con
บ่มี เนาะ
เมื่อยมานำออนหมูก้อนคันมานำ
ฮะ เอาให้เข้าปั้นเลยแหละ
เจอ
เอาในปั้นกันเด้อเว้าหยอกซื่อๆเด้อปั้นกันนี่ ปั้นกันเด้อ
ปั้นกันเด้อแม่เฒ่าเด้อ สู้ๆเด้อเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะ
สู้ๆเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้ออีแม่เด้อ
เอาไปจ้า
กินนำกันนั่นแล้วเว้าหยอกกันซื่อๆตั้งลิ้นตั้งหัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าคันบ่ได้ลูกก็บ่ได้ผัว
อืม อืม
คันบ่ได้อัน บ่ได้เขาเจ้าว่าหั่นนะ
đâu bỏ
คันบ่ได้ หยอกก็บ่ได้หัวคันบ่ได้ผัวก็บ่ได้ลูกนี่แหละหย้อกอีแม่เพิ่น
อ่า โอ
nè
อีช่างอันนี้
เอา
ngon nha
เพิ่นเอามักแตงมาตอนอีกเนาะ
เอามักแตงมาผาก
ờ
อ้าวคือเป็นนั่นนั่นโอ้ยพี่น้อง
โอ้คือใจดีแท้
คือใจดีแท้
อ๋
โอ
อ้
จังหน่อยเมื่อบ่จังหน่อย แนะเจ้าบ่
vậy là
คันตะเบิ่นเจ้าคันเห็นนี่สิซื้อดิโดมาฝากคือกันเด้อ โอ
กัน จัก้หน่อยยังบ่ทันเมื่อกันคันแว่ก็สิซื้อดิโดมาฝาก
บ่ค่อยกลับแล้วสิซื้อดิโดมาฝากไว้นี่จังโมงกลับ
4 โมงเหรอ
โอ้4 โมง4โมงบ่ค่อยมาบ่ค่อยสิเอิ้นให้เอาดิโดเด้อจังหน่อยเด้อ
4 โมงบ่
เออ
นี่พี่น้องสิซื้อดิโดมาให้เพิ่นเพิ่นเอามาแต่งให้น้ำจิตน้ำใจเนาะโอ้ ขอบใจเด้อ
เออ
ขอบใจขอบใจ
มาเบิ่งเด้อ
นี่ มักแต้งพี่น้อง
ฮะ
ให้บ่าวสัญญากับบ่าวบ้านนอกส้นเผารู้เนาะโอ้ทั้งอีแม่เพิ่นเนาะน้ำจิตน้ำใจเพิ่นว่าเล็กๆน้อยๆเนาะคนเฮา ไปใช้กะหักแพงกันพี่น้อง บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ใกล้กะหักแพงกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยถือว่ามวนไล่มาแถวนี้ ส้นเผาบ้านเพิ่นพี่น้อง ถือว่ามาสัมผัสครั้งแรกมือแรกก็ว่าแมนพี่น้อง บัดนี้เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งยังอีกบอลลึกลับต่อไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลย